เปิดปฏิกิริยา ใบเตยสุธีวัน ที่ทำหลังศาลอนุญาตประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราว จากกรณีที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดไต่สวนคำร้องขอประกันตัว ใบเตยสุธีวัน นักร้องดัง จำเลยคดีแชร์ เอฟ โอ อาร์ อี เอ็กซ์ สาม ดี ที่ ลุกส์ชาญวิทย์ทวีสิน หรือน้องชายและ นายอมรกุศล ทนายความ ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด จำนวน ห้า ล้านบาท เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวใบเตยเมื่อวันที่ วันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา และเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีศาลอาญาไต่สวนเสร็จสิ้นก่อนมีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราว ใบเตย สุธีวัน หลักทรัพย์ ห้า ล้านบาท พร้อมมีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศ ให้สวมกำไล อี เอ็ม โดยวันนี้ ใบเตยสุธีวัน รูปร่างซูบผอมลงผมยาวขึ้นเล็กน้อยจนสามารถมัดผมได้ และมีท่าทีสงบนิ่ง และช่วงหนึ่งนักร้องดังอย่าง ใบเตยสุธีวัน นั้นก็ได้ร้องไห้โฮยกมือไหว้ผู้พิพากษาและ กอดน้องชาย ลุกส์ชาญวิทย์ หลังศาลอนุญาตประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวโดยก่อนได้ประกันตัว น้องใบเตย ได้กล่าวว่า ใบเตยได้พูดคุยกับพี่สาวใบเตยมีความกังวลเครียดหลักๆคือเป็นห่วงลูกสาว ขอให้ตนเองเล่าเรื่องลูกสาวให้ฟัง และใบเตยก็มีความหวังทุกครั้งที่ยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราว แต่ก็ผิดหวังตลอด